มาครับวันนี้มากินข้าวคลุกกะปิแต่เราไม่ลงจากรถนะครับ ให้พีมไปชิม
ไม่ใช่
นี่ครับยินดีต้อนรับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกอ่อน ว้าว ในร้านแต่ไปนั่งข้างในก็ได้นะพิมนะแต่เรา
ใช่
ไม่ลงนะ
ใช่แล้วให้แม่ลง
ให้แม่ลงแต่เราซื้อกลับไปกินบ้านเพราะช่วงนี้นี่อยู่ ว้าวนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกอ่อน
เย่
ปิดกระจก ปุ๊บ มาถึงร้านแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกอ่อนอยู่ตรง ขา กับกทม อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยแล้วก็ข้าวคลุกกะปิชอบมาก แล้วอีนั่นมันซื้ออะไรมานะ
ไม่รู้
โอ้ตอนนี้เรามาเป็นปาปารัสซี่ถ่ายนี่ครับทำการซื้อข้าวคลุกกะปิ ตอนนี้มันเดินเข้ามาแล้วครับตอนนี้ โอ้ เดินเข้ามาใส่แมส เอาอะไรครับ
ได้แล้วข้าวคลุกกะปิร้านนี้อร่อยมาก
กี่กล่อง
3 กล่อง
3 กล่องเท่าไหร่
120อาลัวเมืองเพชร
120 อร่อยลงเพชรด้วย
35 บาท
ไปเดี๋ยวไปชิมที่บ้านนะข้าวคลุกกะปิ
อ่ะ เลิศมากค่ะน้ำซุป
กล่องกี่บาทนะ
ฮะ
กล่องละกี่บาท
อะไร
ไอเนี่ย
ข้าวคลุกกะปิกล่องละ40ค่ะ
กล่องละ 40
อร่อยมาก มีน้ำซุปด้วยนะ หอมอ่ะหอมมากค่ะ
ไป กลับบ้านไปชิม บ้านกันแล้วนะครับ อ่ะลูกสาวแกะให้ดูหน่อยด้วยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ปุ๊บ โอ้โหขนมจีนไว้กินตอนเย็นได้ไหมเนี่ยนี่อะไรเนี่ย บูจัง
ยังไก่ย่าง
มาเรามาดูกันครับว่านี่กล่องละ40 บาทว้าวเปิดนี่นะเปิดกล่องเดียวพอ คุ้มจัดประหลัดบอก หอมมากหอมกะปิเลยมีน้ำซุปไปด้วย ไม่มี ไปชิมกันนะแค่เห็นหน้าตาก็น่ากินเลยนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี
อุ้ย